สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคนเด้อจ้าสบายดีเอฟซีพี่น้องสาวลาวเฮาพี่น้องสาวพังไทยละกะพี่น้องสาวปททางประเทศเบิร์สุขุสุคนพี่น้องเอ้ยมื้อนี่มาเพาะกันกับน้องหล่าเด้อจ้ามันนี่น้องหล่าสิพาพี่น้องแกงน้องใหม่สดสดพี่น้องอันนี้ก็คือน้องใหม่นะพี่น้องโมเมนต์น้องใหม่ดองเด้ออันนี้เด้อพี่น้องเอ้ยน้องใหม่สดสดทอนทอนเลยน้องใหม่ธรรมศาสตร์บานเฮาพี่น้องน้องใหม่ ไฟไหม้เดอ้ออันนี้ก็เป็นน้องไหมที่ว่าน้องหลาไปซื้อเอานะทุกคนบอหน้ไปหากับมือนะทุกคนซื้อมาิบพันกีบ้อจ้าทุกคนสิมาแกงน้องไหมสู่กันกินมื้อนี้แต่ว่าเครื่องที่บ่ครบนะพี่น้องเพราะว่าที่บ้านน้องหลามันสิอึดแน่พี่น้องเอ๋ยเครื่องปรุงนี่นะ่ะออจะมีแค่อาตามข้าเบือกับใบยะนางราการจะมีแปลงนัวรายกา ปลาเดกก็มีนะพี่น้องแต่ว่าน้องละิใส่ปลาเดกตอนเอาเนาะบัดมันฟดอ่าเฮาจังสิใส่แล้วก็ต่อมาเฮาก็มีผักอันนี้เนาะอ่าน้องละเอิ้นผักค้าแต่ว่าผักสลามเอิ้นผักผักอีหยังบ่ฮู้พี่น้องน้องละบ่ฮู้แต่ว่ามันออกสิเหม็นๆจักหน่อยหั่นนะทุกคน<า>เดี๋ยวน้องละสิมาปรุง แกงเน้อไหมกันเลยนะมือนีพี่น้องมือนีมีแกงเน้อไหมสดสดทอนทอนพี่น้องโอ้โหบานเฮามีน้อไหมพี่น้องแต่้องหลาบว่ได้ไปหานะพี่น้องคิดอยากก็เลยไปซื้อเอามือวานนี้และพี่น้อง 10, สิบพันกีตใช่ไแกงมือนีดเนาะโอ้โหเน้อไหมกําลังแบบเป็นตะฮักตะแพงนะทุกคนเดี๋ยวเฮากะจีเอานน้อไหมลงใส่หม้อแล้วเนาะแลวก็ใส่เปล่นหน่อพึ่งนัวใส่อันนี้อันนั้นละพี่น้อง เดี๋ยวเราก็สิไปค้างใส่ไฟเขาเลยเนาะเพราะวะ่าม้นนี้ฝ่าวแน่พี่นอ้องอยากกินข้าวแห้งก็สั่นพี่นอ้องเ้ยเดี๋ยวเราก็สิมาปรุงน้ำกันเลยเนาะไปเบ่งกันเลยมันนี้กะอ่ามันจะขาดเพ่องอ่าสิบ่มีเฮ็ดและวกะ็บ่มียังแน่ ผักกระแหงน้ำเด้อพี่น้องผักอีตูกะบะมีพี่น้องมีแต่เนือ้อไหมกับผักขา่าและกะสิใส่ใบยานางลงไปแล้วก็เอาปลาเด็กใส่ลงไป,บบไงไปน้ำพี่น้องอ่ะเดีาา๋ยวเรา,าก็มาเริ่มเห็ดกันเลยเน,ะนาะมีเราลงไม้ลงมือกันเลยเอาเนื้อไหมใส่หม้อมาหนีิมาแกงเนื้อไหมพีน่น้องเอ้ยเนื้อไหมสดสดเออเนื้อไหมไฟใหม่พี่น้องน้องหล่าถามเขาเจ้าว่าไปหาอยู่ใส่ขาเจ้าว่าะไปหาอยู่เทลพูน,นะพี่น้อง มีลายเขาบ้านี่ทุกคนเฮาก็ใส่พี่ดับลอยเนาะเดียวน้องห่าก็พี่เอานา้ำใส่นี่เนาะทุกคนเอาน้ำใส่ข้าเบือกับใบายานางของเฮาเนาะแต่บางคนเขาจะเฮ็ดใบายานางนี่เขาจะ,ะตามต่างหากเลยก็ตามขเบือบต่างหากนะทุกคนแต่ว่าน้องหาจะตามกับขาเบือเลยกับใบายานางพร้อมกันเลยเนาะ มันค,นคูนพี่น้องเลยเฮากับสิถอกใส่หม้อของเฮาเด้อสถอกใส่หม้อแล้วเฮากะสิมาเอาแนวปรุงใส่พี่น้องเอามาใส่น้ากันบัดน,นั้นเฮากะจังใส่ปลาแดกวันนั้นฟดนะพี่น้องเพราะว่าน้าปลาแดกมันเป็นน้าปลาแดกต้อนเด้อทุกคนวันน้องหลา่าบ่มีปลาแดกกินนะพี่น้องมาได้ซื้อเอานะทุกคนบ่ได้มีอยู่เหือนนะน้องหล่ากับสิถอกตามใส่อีกจักน่อยพี่น้องเลยมันคูณเนาะ วางน,น้องหล่ากระสีอึดแน่พี่นอ้องแมวปรุงก็ได้บ่เอยมีปรนไดนี่เดี๋ยวก่อนอึดมืดน้องหล่าก็สะใส่เป็นวัวลงไปก่อนเนาะคนเวัว่าวกะโอทงบักใหญ่เลยพี่น้องทงบักใหญ่ขนาดเลยมื่อนี่น้องหล่าทำแกงน้องใหม่ก็ติดประมาณนี้เนาะ สิแตกต่างจากที่น้องหลาอยู่คนนะน้องหลาสิแกงน้องไม่โบโบมียังลายทุกคนจ้ะเดี๋ยวน้องหลาใส่ประเด็กนำลางเอาเนาะเดี๋ยวใส่ประเด็กนำลางอันนี้ก็เป็นเดี๋ยวน้องหลาเอาจองก็ปุ๊บหนึ่งพี่น้องเอ้ยมาซักศาเสียจองบ้าน้องหลาสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยจองสมัยบูฮานนะทุกคนสมัยตะกี้เลยจองอันนี้นะเป็นจองตั้งแต่ พ่อปูพอเท่าไม่เท่าพนันไมาซาน <c oughs> จองบูฮานเลยออันนี้จองที่ยาวยาวนะบางคนจะบอกเคยเห็นมาจองนี่เนาะน,นี่เกียวขนาดเลยทุกคนจา๋าบ่มียังหลายวันนี้บบได้ใส่ยังหลายทุกคนบ่บมีใบบบมีเฮ็ดหอนนะหลังจากสิเอาขาเบือลงไปจักหน่อยนะนี่แหละทุกคน น้ำซัมี่เน,นะาะมันบปพอมันอันนี้ให้กัเตืมหน่อยนึงเดี๋ยวก็ะเดกน้องหลัที่ใสยน้ำหลังเอานะทุกคนเอเ้ยทางบ้าน้องหกของเขามันเป็นตอนเนาะในน้องหลากกับทิ่ผักอันนี้ลงไปผักสะอมหรือว่าผักข้านะทุกคนทางบ้านน้องหละเลยผักข้าเด้อเฮาบ่มีใบผักกระแยงเลยกับ่มีผักอีตูนะทุกคนมันอึดแน,น่นะที่บ้านน้องหละทุกคนเอ้ย่อนข้างจะบ่มีเลยนะหาใบอีนยังผักกระแยงนะทุกคน ่วนไลยก่อจะใส่แต่ผักอันนี้แหละจะแตกต่างจากการน,น้อยนึงพี่น้องแต่คันมีเห็ดมีหอนกจะจีใส่ลงไปอันนี้เห็ดหอนกับ,บ่มีพี่น้องตรงนี้อืดอืดพี่น้องตะกี้หันนะตอนตอนตอนนั้นเนาะตอนน้องหล้าย,ยังทันมาบ้านเขาจเจ้าหาเห็ดอ,นะอันนั้นเห็ดบดนะพี่น้องหลายหลายตนน้องหลา้ลา,ลามาบานกบอืดแล้วพี่น้องเอ๋ยบ่มีเนาะเดี๋ยวหอกก็จีตามอมักพร้อมเพ็ดลงไปน้ำลังเนหอกก็จีไปคาาหมอกกันเลยนะทุกคนเลย ไปน้ากันเลยจ้าเดี่ยวปรุงกับเดี่ยวค้างหม้อของเฮากสีประมาณนี้เ้อทุกคนกะสีสูงๆในจักหน่อยนะจะเป็นเตาแบบมฮหานละการเลยอีเมลเราเฮ็ดเองอันนี้พี่น้องเดียวกับสีค้างหมอ้อไหวจังสีแล้วนทุกคนที่บ้านน้องหล่ากับสีแบบจังสีนเนยแะไรทุกคนเย้ยเดี๋ยวกะสีค้างหม้ออันนี้ก็สบายดีตอนเ้าเลยเด้อเห็นหน้าเจ้าของมานี่ เดี๋ยวค้างหมอกจักสิไปไเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวหอดสุกแล้วหอกสิพาขขทุกคนกินข้าวกับแกงหน่อไม,ม้เมื่อน,นี้ทุกคนจาเดี๋ยวห่อท่าหน่อไม้สุกกันเลยมาพี่น้องกินข้าวเนาะเมื่อนี้ได้แกงหน่อไม้แซ่บๆพี่น้องเอ้ยน้องไม้สดๆเด้อมากินข้าวน้ำกันพี่น้องแกงน้องไงม้แบบว่า,มา,า,นนานเ,าาเ,เมา่อี้ใบยานางเอาแงงเต็มเลยจังเด้อเราสิพันเราเมื่อนี้ ต้องมีวนะเอว่างคือทางลาดดุมขนาดหนจองจองมาเงี้ยจ้องมาเดินที่นอกกินข้าวเไปจ้ากินข้าวสาวเนาะบะสาแล้วนี่สวยเลยข้าวที่บ้านน้องหวานกิ่ประมาณนี้ต้องใส่จานนะทุกคนเพราะว่าเรากินข้าวข้าวเจ้าเนาะมาเดิกินข้าวเลี้ยว Đây mình cái này. Đào hành à, kiếm ra cái cái. Đi Mà lư, Ngang <laughs> mình tốt đặc lên Ôi.

แดงๆรดถ่อยามเช้าบรรยากาศสดชื่นบ่นในพี่น้องน้อยมันหลายเนาะดาดาจะเป็นละเชื่อติดตั้งไว้แต่ปอออนะเดี๋ยวรถมากินก่อนก็คือกันพี่หมดได้จ้ารถอ่ะอย่าเดี๋ยวรถมึกทําแบบอั้นเออเสียยากพ่นแล้วเออ

โอเค,อเค,อเคทุกคนตอนนี้เขาก็ับกินข้าวกินดำเนล,ล้วเนาะมือนีก่อ จบเ,เพียงเท่นี้พี่น้องเดี๋ยวเฮากับิพอการหมในคลิปหน้าเนาะโอเคกันเลยพายที่มาคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดซับจะครแล้วก็กดกระดิ่ง้อมเดอร์เพื่อบอกฟาดคลิปจะต่อไปของน้องลาเนาะวันนี้น้องหลากับสิคอโตไปก่อนไหวพบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบาย